วิชาการเด่น เน้นคุณธรรม คำขวัญที่สืบสานมานานกว่า แปดสิบเจ็ด ปี ของพวกเราชาวม่วงฟ้า โรงเรียนสุเหร่าบ้านไร่ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสในอำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า โดยมีนายเตี้ยนุรักเข ปลัดอำเภอบางพลี ได้มาทำพิธีเปิด และให้นามโรงเรียนว่า โรงเรียนประชาบาลบางเสาธง โรงเรียนสุเหร่าบ้านไร่ ตั้งอยู่เลขที่ สี่ทับหก หมู่ที่สอง ตำบลบางเสาธง อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ บนพื้นที่กว่า เจ็ด ไร่แห่งนี้ ได้ทำการเปิดการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จัดการเรียนการสอน ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภายใต้อัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า พหุวัฒนธรรม เลิศล้ำน้ำใจ ใฝ่เรียนรู้ ปัจจุบัน โรงเรียนสุเหร่าบ้านไร่ บริหารงานโดย นางสาวชลิดากองพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน นางดวงกมลเล็กสวาท ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียน และหัวหน้ากลุ่มบริหารงานทั่วไป นางสาวจินตราดีแก่ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานวิชาการ นางสาวรัตติการดอนจันทอง หัวหน้ากลุ่มบริหารงานงบประมาณ นางสาวกนกพรแสไพศาล หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล ตลอดจนคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ร่วมพัฒนาโรงเรียน โดยมีนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สามร้อยเจ็ดสิบสอง คน หัวใจสำคัญในการสอนของครู คือ กิจกรรมการเรียนรู้ของนักเรียน โรงเรียนสุเหร่าบ้านไร่ จึงตระหนักถึงความสำคัญของผู้เรียน ตามวิสัยทัศน์ที่ว่า มีความรู้ คู่คุณธรรม ก้าวนำเทคโนโลยี ตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง หลีกเลี่ยงยาเสพติด โรงเรียนได้ส่งเสริมให้เด็กมีความรู้ผ่านกิจกรรมต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ส่งเสริมคุณธรรมตามวิถีชีวิตชุมชนสองศาสนา ที่มุ่งเน้นให้นักเรียนทุกคนมีคุณธรรม จิตอาสา ประพฤติตนเป็นคนดีในสังคมโรงเรียนเป็นพื้นที่ปลอดภัย ที่ให้ความมั่นคง ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา โรงเรียนสุเหร่าบ้านไร่ จึงให้ความสำคัญในการจัดสภาพแวดล้อมด้านความปลอดภัยในโรงเรียน โดยจัดอาคารเรียนให้อยู่ในสภาพเรียบร้อย มีระบบรักษาความปลอดภัยโดยใช้กล้องวงจรปิด มีการจัดการจราจรโดยรอบสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ เพื่อให้เกิดความปลอดภัย โรงเรียนสุเหร่าบ้านไร่ ขอขอบคุณทุกความไว้วางใจจากผู้ปกครองทุกท่าน ที่ได้ส่งบุตรหลานมาเป็นส่วนหนึ่ง ให้เราได้พัฒนาความสามารถ เพื่อมุ่งสู่การเรียนรู้ในอนาคตต่อไป